สวัสดีครับสมิธครับวันนี้แนะนำตัวกล้องมองหลังนะครับตัวหนึ่งนะครับของ Mazda นะครับ วันนี้เป็น Mazda สอง Mazda สาม นะครับ Skyactiv นะครับตัวซีดานนะครับสี่ประตูนะครับตัวนี้ใช้ได้นะครับปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบ นะครับ ใช้ติดตั้งตรงช่องไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ ถ้าช่องไฟส่องป้ายทะเบียนของท่านมีลักษณะแบบนี้นะครับ ใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปช่องไฟส่องป้ายทะเบียนให้นะครับ นะครับตัวนี้คือโฉมที่หนึ่งนะครับของ Mazda นะครับ นี่ Skyactiv ครับต่อไปเป็น Hatchback นะครับคือห้าประตูนะครับ ถ้าเป็นรถห้าประตูนะครับ Mazda ห้าประตูนะครับท่านก็ต้องใช้รุ่นนี้นะครับลักษณะของตัวกล้องเป็นแบบนี้เดี๋ยวนะผมโชว์ให้ผิดโอเค ตัวนี้จะติดตั้งตรงช่องช่องของกล้องของรถที่ให้มาเลยนะครับตัวนี้ตั้งแต่ สองพันสิบหก ถึง สองพันยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะติด ขึ้นรูปให้นะครับ ถ้าท่านไม่มั่นใจก็ส่งรูปมาให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปช่องไฟส่องป้ายทะเบียนแล้วก็ตำแหน่งที่ติดตั้งให้นะครับ โอเคนะครับวันนี้แนะนำทั้งสองรุ่นในส่วนของ Mazda นะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับสั่งซื้อก็ติดต่อมาตามรายละเอียดที่ผมให้ไว้นะครับวันนี้แนะนำสินค้าเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ